ค่ะนะคะสำหรับ MX โปรตีน นะคะหนึ่งในจุดเด่นของเราเลยก็คือการดูดซึมที่ง่ายค่ะนะคะเรียกว่านะคะสามารถดื่มแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายดายเลยนะคะโดยเฉพาะนะคะเรามีสารสกัดจากถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะแล้วก็ถั่วเหลืองที่เขาเรียกว่านะผ่านกระบวนการ isolate ค่ะนะคะทำให้ดูดซึมได้ง่าย isolate คืออะไรนะคะต้องบอกว่าโปรตีนทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็จะมีความเข้มข้นระดับหนึ่งนะคะและโปรตีนที่เขาเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะเสริมอาหารผู้ผู้ป่วยนะคะหรือเสริมอาหารเพื่อที่เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นโปรตีนเข้มข้นเขาเรียกว่า concentrate ค่ะนะคะแล้วอีกระดับหนึ่งก็คือ isolate นะคะ concentrate ก็คือโปรตีนเข้มข้นประมาณสัก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เหลือคืออะไรที่เหลือก็คือจะเป็นส่วนอื่นๆของพืชอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเพราะฉะนั้นโปรตีน concentrate จะยังมีไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตอยู่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ความเข้มข้นของโปรตีนดูดซึมได้ดีกว่าโปรตีนปกติที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการนะคะสำหรับ isolate คืออะไร isolate คือการเอาโปรตีน concentrate แล้วมาผ่านกระบวนการอีกครั้งหนึ่งทำให้สกัดคาร์โบไฮเดรตและไขมันออกไปอีกค่ะแล้วมีความเข้มข้นของโปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะ isolate จะมีความเข้มข้นของโปรตีนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งอื่นๆอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ยเหลือน้อยมากๆแต่เนื่องจากเราสกัดจากพืชนะคะแล้วเป็นถั่วเหลืองและถั่วพีอันนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะคะแล้วก็แคลอรี่ต่ำมากๆด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะการที่มี isolate จะทำให้การดูดซึมได้ดีกว่า concentrate และดีกว่าโปรตีนทั่วๆไปดังนั้นจุดเด่นจุดแรกเลยค่ะของ MX โปรตีน ก็คือดูดซึมไวเอาไปใช้ได้ง่ายโปรตีนครบถ้วนค่ะ